นี่ครับลายล็อกทำเองครับไม่ง้อช่างเลยครับ ตัวนี้เป็นแว็กนะครับตัวนี้เป็นแว็ก นะครับปัดไปปัดมาแบบนี้ครับ ตัวนี้เป็นปูนลายล็อกสั่งมาต่างหากนะครับ อันนี้นี่ก็ลงแว็ก แล้วก็ปัดไปปัดมา นี่ครับมันจะขึ้นลายนะ เหมือนลายขัดมันเนี่ยแต่เขาเรียกลายล็อบนะครับเนี่ยครับ จะเป็นลาย อันนี้ผมก็ทำทำใกล้เสร็จแล้วล่ะ คือผมมาเก็บงานต่อ นี่ครับมันเป็นลายลายล็อกครับ อันนี้ก็เป็นห้องครัวผมเป็นไงผมยังทยอยทำไง นี่ครับหนัง นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำยาเคลือบเงานะครับพอเราทำเสร็จขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ทิ้งไปหนึ่งชั่วโมงครับ แล้วเราก็มาเคลือบตัวนี้ เราจะให้ฟองน้ำมาด้วย ตัวนี้เคลือบเงาจะให้ให้ลายของจะสวยมันจะไว้ให้แห้งก่อน ไปสอง เป็นน้ำใสเหมือนน้ำนมนะครับแล้วก็ปัด น้ำยาตัวนี้กันซึมได้ด้วยนะครับเป็นน้ำยากันซึมแล้วก็ นี่ครับ พอเราเคลือบแล้วจะเห็น เงาเงาเงา นี่ครับ ตอนนี้ก็มืดแล้ว ต้องใช้ไฟช่วยแล้วครับ มองไม่ค่อยเห็นแล้ว อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วครับนี่ขั้นตอนสุดท้ายลงน้ำยาเคลือบครับ นี่ครับเงาวับเลย อันนั้นก็แสงสะท้อนไฟนะครับ ไม่เกี่ยว นะครับ สุด นี่ครับ เสร็จสิ้นแล้วครับ นี่ครับ อันนี้แสงสะท้อนไฟครับเป็นจุดๆ นี่ครับ ทำเองไม่ง้อช่างครับ ทำในล็อกครับ ต้องมาดูพรุ่งนี้เช้าแล้วครับ อันนี้มันก็มืดแล้วครับ แค่นี้ก่อนนะครับ